สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผม Grammar_VI ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืน Point Man ใหม่ล่าสุดนะครับ อย่าง MP 40 นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นปืนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เป็นปืนของนาซีนั่นเองนะครับ เรามาดู status นั้นเราดูว่าถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับ คือเป็นปืนที่ดีที่สุดก่อนที่ เอ เค เอส สี่สิบเจ็ด ยู Desmodus จะเข้าเซิร์ฟนะครับ โดยถ้าผมมาเทียบกับ เอ็ม หนึ่ง Thompson นั้น status ของ เอ็ม หนึ่ง Thompson จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าหรือเสถียรกว่านั่นเองนะครับ แต่ด้วยความแม่นยำและความนิ่งนั้นก็จัดอยู่ในระดับใช้ได้และความคล่องตัวนั้นก็ใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการรีวิวปืนดูนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็จะเป็นการลองยิงปืนดูนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน ว่าแรงถีบมากน้อยแค่ไหนนะครับ เห็นได้ว่าค่อนข้างสายไปทางซ้ายขวานะครับ นี่เดี๋ยว burst ดูนะครับ เห็นว่าเกาะกลุ่มกันมากเลยทีเดียวแบบ tap นะครับ ก็ใกล้เคียงครับ แต่อาจจะออกสเปซปะสักหน่อย ทีนี้ก็เป็นระยะ สิบ เมตรอยู่นะครับ อืมดีกันดี อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวว่าเริ่มสายมากขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปเอา สิบ เมตรตรงนี้แล้วกันนะครับ แบบ burst นะครับ อืม ต่อไปนะครับ แบบแท็บ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนว่ากระสุนค่อนข้างออกสเปซปะนะครับ แต่เวลาความแม่นยำนั้นถือว่าสูงกว่าแบบ burst นะครับ ต่อไปในการเทคนิคการคุมปืนครับ ควรจะยิงแบบชุด สองสาม นัดนะครับ หรือถ้าพอคุมได้อยู่ก็ประมาณ สี่ แต่ไม่เกิน หก นัดนะครับ พยายามเล็งอยู่ช่วงหัวขึ้นไปครับ เพราะ Point Man นั้นจะมี damage ปืนที่เบา เพราะระยะในการยิงปืนนั้นค่อนข้างสั้นนะครับ ซึ่งแถมระยะแค่ สิบเจ็ด ทำให้ยิ่งสั้น ทำให้ damage เบาเข้าไปอีก แต่มีอัตราการลั่นกระสุนนั้นช่วยไว้ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการใช้งานจริงครับ เอาละครับ ผมคราวนี้ก็จะมาใช้งานจริงในด่าน Township ซึ่งเป็นด่าน ที ดี เอ็ม หรือ Team Deathmatch ใหม่นะครับ ซึ่งเซิร์ฟนอกนั้นก็ได้รับความนิยมพอสมควรครับนะครับ โอ้เดี๋ยว นะครับ โอ้ย โอเคครับ ซึ่งจะบอกว่าข้อดีข้อดีของปืนนี้คือ สามารถต่อกรกับ เอ็ม สี่ เอ็ม เค สาม หรือพวก Easy กันได้ระดับสูสีเลยทีเดียวครับ ความ พอใช้ได้ โอ้ย ขออภัยครับ เฟล
Go, go, go!
ขออภัยครับ
Enemy down! The death is dead! Changing magazines! Changing magazines! Good job! Changing magazines! Reload! Dead ahead! Got one! Well done!
โอ้ย ซึ่งจะบอกโดยรวมข้อเสียครับ ก็คือข้อเสียที่ระยะสั้นนะครับ และก็ปืนนี้ค่อนข้างส่ายทางซ้ายขวานะครับ สำหรับระดับห้าเลยทีเดียวจะเป็นสั้นจนเกินไปนะครับ โอ้ยแหลกโอ้ยก็อย่างที่เห็นรีวิวเท่านี้นะครับ กับคลิปปืน MP สี่สิบ ปืนกลเบาจากกองทัพนาซีนะครับ บ๊ายบาย
Out.